ทาสีครับพี่น้องทาสี อัพเวอร์ชันนิดนึง จ่าไว้พุ่นนะเบิ่งเบิ่งจ่าไว้เฮ้ยจ่าไว้เบิ่ง ไป แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ เยี่ยมเลยพี่น้อง บำรุงครับบำรุงตู้ทาสี
แต่ของผมเลี้ยว
ตู้เสียงกลาง ตู้เบส <coughs> ตู้เบสก็ทาแล้วพี่น้อง เรือเสียงกลาง ครับเบิ่ง
ละกายเลยวันพุดพุดจะ
พาเบิ่งพี่น้อง อ่ะพี่น้องนะครับพอกันอยู่งานเด้อพี่น้องนะครับ พอกันอยู่งาน ที่เก่าล่ะครับพี่น้องถูกไหม ได้1 ปีแล้วอยู่ด้วยกัน นะครับนี่ได้1 ปีแล้วที่มาอยู่ด้วยกัน เสียงโอเคเลยชอบมากๆนะครับสตูน้อยๆ สร้างไว้กำลังท่าให้เนียนได้อมึง โบเนียนนี่นะบ่จ่ายเงินเดือนเด้อ <laughs>
ไปรถว่าใบหนึ่งบ่เอาแพงดอก
เออ
ถูกละ30 บาท
30 บาท <laughs> จักใบว่า20 ใบ 20 ใบ 30 30 20 10 ใบก็300 10 ใบ300 600 600 บาท พี่น้อง ทานเนียนๆไว้เนียนๆเนียนๆ <coughs> พอท่าเดี๋ยวจะได้เปิด27 28นี่จะได้จวด ไปจักใบละไป เหลือ4บ่ ปุ้งปุ้งปุ้งข้างในข้างในข้างในหัวหน้าข้างในนั่น
มันจะย่อยไปนะ เข้าไป
อัปเดตนะครับ อัปเดต นะครับ ถ้ามันจังสีหนาดีคัน พ่นมันก็บ่หนาปานใดเด้พี่น้องคันทางแค่นี้ งามๆพี่น้องเฮ็ดงามๆ เอ้ย รถหยังรถขนเฟืองโอ้ จัดหนักแท้เนาะ บรรยากาศสิบ่ายๆพี่น้องมื้อนี้กินข้าวแล้ว อีฮะ ครับ อรอด ไอ้ซีเน่แกต้องเตือนบึ้มมีรวบแม่นบ่ เออพอดีอันนี้
แต่แล้วแต่มีบุ้งพูดเฮาเปิดกับเรืออีกครึ่งกระป๋อง
กระป๋องดำมันนะ
เออกระป๋องหน่อยนะ
เออ
กระป๋องน้อยเฮาเทผู้เดียว <laughs> สอง เพิ่งได้สองเทื่อกระป๋องนี้
28นะครับสิได้ลองเสียงพี่น้องนะครับขออนุญาตใช้เสียงเด้อนะครับวันที่28นะครับ ลงชุดเต็มนะครับ จักสิดังบ่บุก็ได้ ทางใดน้องบ่นั้นโอ้ จอดพี่น้องจอด อัดก้าวใหม่พี่น้องอัดใหม่หมดเลย ตัวเสียงกลางอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้า เดี๋ยวพาให้เบิ่งใหม่ เอาหยังก็ซื้อน้ำเป๊ปซี่ก็ได้แล้วก็น้ำแข็งทำนั้นพ่อ ยืมเงินเราด้วยนั่น คือเขาจะให้เราคืนอยู่ เขามีก่อน
ชีปัญญาน้ำแข็งกับกาแฟ
เออแล้วแต่นอกเหนือจากนั้น <laughs> ของเรากินในตู้เหรอ ในตู้เหรอ ในตู้
ก็ติไปก็
มันคือด้วยเด้อเดี๋ยวให้
20 ไป20 บาท
เดี๋ยวให้ก่อนเดี๋ยวอ่อนหรอก
ไปกับไม่รวย
โอเค
ไปเขาอบตุจิเลยวะ ติไป จ่ายยากไปกับเขาอบนะบัด